วันนี้นะคะจะมาทำคลิปการใช้งานเบื้องต้นคันนี้นะคะ จะเป็นรถพรวนดินสาดดินยกล่องนะคะ สามารถเอาไปไถก็ได้ หรือว่าลากสาลี่เล็กๆก็ได้นะคะ จะเป็นชิบูล่านะคะ หรือว่า SHIBAURA นะคะ KF552 นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ OHV ตัวใหม่แล้วนะคะ ระบบนะคะก็จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า 2 เกียร์ถอยหลังนะคะ สามารถปรับรอบตรงนี้ได้ด้วยค่ะ นี่กดนะคะ นี่จะมีตุ่มกดตรงนี้แบบนี้ แล้วก็หมุนได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของน้ำมันกันก่อนค่ะ น้ำมันนะคะ จะแนะนำเป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์95 นะคะ จะไม่แนะนำเป็น 91 นะคะ เพราะว่า 91 มันจะกัดพวกลูกยางนะคะ ส่วนน้ำมันเครื่องเบอร์ 40 นะคะ อันนี้จะเป็นตัวเติมตัวดูนะคะ แล้วก็ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ น้ำมันเกียร์นะคะกับโรตารี่จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะเป็นเบอร์ 90 นะคะ ตรงนี้จะเป็น ตัวเติมของน้ำมันเกียร์นะคะ แล้วก็ส่วนตัวดูค่ะ ตัวดูอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ ส่วนตัวถ่ายอยู่ด้านล่างค่ะ นี่ตรงนี้นะคะ ส่วนโรตารี่ค่ะ นี่จะเป็นตัวเติมค่ะ แล้วก็ตัวดูค่ะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวถ่ายอยู่ตรงนี้ค่ะ คันนี้ก็มีใบใหม่ให้ด้วยนะคะ ข้างละ7ใบนะคะ รวมกันก็เป็น14ใบนะคะ แถมไปให้นะคะ กล่องโซ่นะคะ สามารถกลับรอบได้ด้วยนะคะ อันนี้คือใหญ่ขับเล็กนะคะ ก็จะได้รอบที่ไวนะคะ ถ้าอยากได้รอบที่ช้าก็เอาด้านนี้มาไว้ด้านหน้านะคะ อันนี้ติดจองแล้วนะคะ ลูกค้ามาทดลองทำงานที่หน้าร้านแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปบอกการทำงานไว้ให้กับลูกค้าได้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ระบบนะคะก็จะเป็นกำเลี้ยวอิสระทั้งสองข้างเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวหมุนแฮนด์ค่ะ เราจะไปหมุนตอนที่เราจะสาดดินยกล่องนะคะ นี่สาดดินยกล่องลักษณะก็คือแบบนี้นะคะ แฮนด์ก็จะหมุนมาทางเครื่องนะคะ แถบนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นคลัตช์นะคะ หรือลูกเตะสายพานค่ะ เราสามารถปลดตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้แบบปลดฉุกเฉินนะคะ หรือว่าจะดึงก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวทำงานของโรตารี่นะคะ แบบนี้นะคะจะไม่ทำงานค่ะ แต่ถ้าดันไปข้างหน้าแบบนี้โรตารี่ก็จะทำงานนะคะ สังเกตที่ฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ นี่ ถ้าเข้ากันสนิทนะคะ จะทำงานค่ะ ให้ลูกค้าสังเกตดูนะคะ ถ้ามันแบบนี้ ก็จะไม่ทำงานค่ะ แล้วก็เวลาจะสาดดินยกล่องให้ลูกค้าเปิดปีกให้สูงๆเลยนะคะ แบบนี้ โดยปกตินะคะ เวลาสาดดินยกล่องนะคะ เราจะใช้กล่องโซ่รอบเร็วนะคะ นี่แล้วก็เปิดปีกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ล้อค้ำยันข้างหลังสามารถปรับตื้นลึกได้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ การติดเครื่องครั้งแรกนะคะ ให้โช้คนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นก๊อกน้ำมันค่ะ จะเป็นตัวเปิดปิดในตัวด้วยนะคะ เปิดก๊อกน้ำมันก่อนเลยค่ะ แล้วก็โช้คค่ะ เร่งเครื่องนิดนึงนะคะ แล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ เวลากระตุกนะคะ ให้เชือกตึงมือแบบนี้นะคะ แล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ ไม่ใช่ว่าลูกค้ากระชากลานนะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะทำให้เสียหายได้นะคะ แล้วก็รถติดแล้วแบบนี้ให้ดันโช้ค กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องโช้คทิ้งไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะท่วมนะคะ ส่วนระบบเกียร์ค่ะ ก็จะเป็น6เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลังแบบที่เราบอกเลยนะคะ นี่จะเป็นเดินตัวเปล่าเกียร์1ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นเกียร์2นะคะ เราสับมาตรงที่กระต่ายเลยนะคะ แล้วก็เกียร์3ค่ะ ถ้าเกียร์3เราสับไปที่เลข2นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็สับไปที่ตัวเต่าค่ะ แบบนี้จะกลายเป็นเกียร์3ทันทีค่ะ ส่วนเกียร์4ค่ะ เกียร์4ก็ มาตรงกระต่ายเหมือนเดิมนะคะ5 6ก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ถ้า5 6เราก็ใส่มาตรงนี้ค่ะ นี่ ส่วนเกียร์ถอยหลังก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ล็อกเดียวนะคะ แบบนี้ นี่ก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง1ค่ะ แล้วก็ถอยหลัง2แล้วก็ใส่ไปที่ตัวกระต่ายนะคะ ก็จะได้คลิปเป็นประมาณนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าโลไฮไม่เข้านะคะ ตรงนี้ไม่เข้านะคะ แบบนี้ ให้ลูกค้าขยับรถนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเข้านะคะ ตอนที่ลูกค้าเปลี่ยนกล่องโซ่ก็เหมือนกัน ถ้ากล่องโซ่ไม่เข้าล็อก ให้ลูกค้าหมุนใบพรวนแบบนี้ช่วยนะคะ เดี๋ยวกล่องโซ่ก็จะเข้าล็อกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบใบพรวนกันค่ะ นี่ตัวทำงานโรตารี่นะคะ ที่เราบอก อันนี้กล่องโซ่รอบใหญ่นะคะ ก็จะได้รอบที่เร็วนะคะ แล้วก็ก่อนเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดสวิตช์นะคะ ให้เรียบร้อยมันจะเป็น ตัวปิดก๊อกน้ำมันในตัวเลยนะคะ แล้วก็น้ำมันในถ้วยนี้จะเป็นเบอร์ 40 นะคะ จะเป็นตัวเดียวกับน้ำมันเครื่องเลยค่ะ แล้วข้างในนี้ก็จะมีกรองให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเอาไว้ดักฝุ่นนะคะ ลูกค้าต้องดูทุกวันนะคะ ถ้าเกิดใช้งานทุกวันก็คือดูทุกวันเลยค่ะเอาออกมาเป่ามาล้างให้แห้ง แล้วก็พอแห้งเสร็จแล้วก็กลับใส่เข้าไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ขยันดูนะคะ อย่าให้ขาดเลยค่ะ เครื่องก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ จะเป็นทั้งกองเปียกแล้วก็กองแห้งในตัวนะคะ อันนี้ก็เช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ลูกค้าเอาไปก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางร้านก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ